สวัสดีครับท่านผู้ชมครับได้เวลาของรายการคนคุยข่าวครับเราพบกันเป็นประจำแบบนี้ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง NBT สิบเอ็ด ภาคกลางแห่งนี้นอกจากทางทีวีครับทุกช่องทางออนไลน์ของเราท่านติดตามรับชมรายการนี้ได้ทั้งสดและย้อนหลังนะครับช่วงแรกของคนคุยข่าวยังคงติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำกันอยู่ต่อไปนะครับตอนนี้ทางรัฐบาลก็ได้มีการเปิดช่องทาง Fast Track ขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในแต่ละจังหวัดโดยเฉพาะทางภาคเหนือที่น่าเห็นใจนะครับเวลาที่มวลน้ำมาเนี่ยคือมาด้วยความรุนแรงมากแล้วก็ระยะแรกๆเนี่ยแม้ว่าทางจังหวัดต่างๆพยายามที่จะแจ้งเตือนพยายามที่จะบอกให้เตรียมความพร้อมอพยพเอาน้ำจะมาแล้วทานบ้างไม่ทานบ้างแล้วก็มีความเสียหายเกิดขึ้นพอความความเสียหายเกิดขึ้นรุนแรงแล้วมาเร็วๆเนี่ยทำให้หลายท่าน มีมีเอกสารสำคัญสูญหายไปเยอะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบัตรประชาชนนะทะเบียนบ้านไปกับน้ำเลยนะอย่าว่าแต่บัตรประชาชนทะเบียนบ้านเลยสิ่งที่จำเป็นสำคัญ กับชีวิตมากกว่านั้นคือเอกสารเนี่ยถึงเวลาเนี่ย ความสำคัญไม่รู้อาจจะเป็นรองเป็นลำดับต้นกันแล้วแต่จะจัดลำดับความสำคัญแต่บางท่านเอารถ นะเครื่องใช้ไฟฟ้าของต่างๆเนี่ยยังขนไม่ได้เลยนะเอาอะไรไม่ทันทั้งนั้นเอกสารหายไปกับน้ำรัฐบาลก็เปิดช่องทางขึ้นมาเพื่อที่จะ ช่วยเหลือทำเอกสารใหม่ขึ้นมาได้ไม่ต้องกังวลนะครับโดยเฉพาะเอกสารที่เกี่ยวข้องกับทางราชการก็บูรณาการกันอยู่แล้วนะครับท่านนายกรัฐมนตรีครับท่านนายกแพทองธารชินวัตรห่วงใยนะครับชาวบ้านที่ประสบภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็น น้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลัน ดินโคลนถล่ม นะ น้ำท่วมขังในตัวเมืองอะไรก็ตามแต่แล้วถ้ามีเหตุการณ์แล้วทำให้เอกสารสำคัญท่านหายนั่นก็คือบัตรประจำตัวประชาชนและก็ทะเบียนบ้านนายกรัฐมนตรีสั่งการไปที่ฝ่ายปกครองครับกระทรวงมหาดไทยนำโดยท่านรองนายกอนุทินชาญวีรกูลในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยให้อำนวยความสะดวกประชาชนครับ ที่เอกสารสำคัญนะหายไปกับน้ำก็จะมีการดำเนินการทำเอกสารใหม่ให้โดยสำหรับขั้นตอนนั้นก็ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับในการออกเอกสารใหม่นะบางท่านนะมักจะเข้าใจว่าเวลาที่นะเอกสารหายเนี่ยต้องไปแจ้งความก่อนนะ ในในยามสำคัญจะเป็นเรื่องด่วนแบบนี้ยิ่งไม่ต้องเลยโดยปกติเนี่ยบางที่ไม่ต้องอยู่แล้วแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยนะชุดที่จะทำ fast track ให้เนี่ย fast track ไงจะต้องมีหลายขั้นตอนมากมายก็จะต้องยุบสรุปรวมให้มันน้อยที่สุดไม่ต้องแจ้งความไปได้เลยไปติดต่อณที่ว่าการ อำเภอนะครับที่ท่านอยู่อยู่อำเภอไหนนะหรือว่าอยู่ตรงไหนอย่างไร หรือถ้าอยู่ในกรุงเทพนะถ้าเผอิญกรุงเทพเกิดมีน้ำท่วมแล้วเอกสารหายไปสำนักงานเขตนะหรือไป ไปเทศบาลไปอบตคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ที่ท่านอยู่ไปติดต่อได้นะครับหลังจากที่นะทราบว่า นะเอกสารเนี่ยหายไปภายในหกสิบวันนะครับความจริงเนี่ยเอ่อเขาให้กรอบหกสิบวันมาเนี่ยนับจากวันที่เอกสารหาย ทีนี้เนี่ย ก็เกิดคำถามอีกก็จะไปรู้ได้ไงมันหายเมื่อไหร่ <laughs> คำว่าหายอ่ะเหมือนกับเวลาถ้าเราไปไปแจ้งความอ่ะ แล้วบอกว่าเอกสารสำคัญบัตรประชาชนทะเบียนบ้านหายเนี่ย คืออย่าถามเลยว่าหายที่ไหนอ่ะแล้วถ้ารู้ก็คงกลับไปหาแล้วล่ะอาจจะเจอแล้วไม่ทราบไม่รู้ว่าหายที่ไหนไม่รู้ว่าหายเมื่อไหร่เอาเป็นว่าเราพอจะเดาๆคาดการณ์กันแล้วกันเออเฮ้ยน้ำมันมาซัดบ้านเราเนี่ยวันที่ วันที่ยี่สิบ ตอนสักสองทุ่มสมมุตินะ ยี่สิบสักสองทุ่มเราก็อนุมานว่าคงจะหายเวลานั่นแหละก็นับจากวันที่ยี่สิบไปเนี่ยหกสิบวันนะครับไปติดต่อได้ Fast Track ก็จะดูแลท่านเพื่อที่จะดำเนินการออกเอกสารใหม่ให้ ทันทีเลยนะให้ขั้นตอนน้อยที่สุดไม่ต้องกังวลนะครับท่านที่เอกสารหายหลังจากที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับส่วนความช่วยเหลือต่างๆก็ยังมีอย่างต่อเนื่องสำหรับทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำโดยท่านรัฐมนตรีท่านนฤมลภิญโญสินวัฒน์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยทีมรัฐมนตรีช่วยอีกหลายท่านที่ดูแลกำกับแต่ละหน่วยงานระดมสรรพกำลังครับเพื่อที่จะเข้าพื้นที่ฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยด้วยภารกิจของแต่ละกรมแต่ละกองแต่ละสำนักงานที่ลงพื้นที่ไปทำงานกันอย่างต่อเนื่องเริ่มต้นมาจาก การร่วมกับนะครับมูลนิธิของท่านธรรมนัสนะมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่านะกระทรวงเกษตรจับมือร่วมกันให้ความช่วยเหลือประชาชนที่เชียงรายตอนนั้นหนักที่สุดในขณะนี้ก็ยังคงฟื้นฟูกันอยู่ร่วมมือกันให้ความช่วยเหลือไปที่นั่นจัดชุดถุงยังชีพ นะให้ความช่วยเหลือประชาชนแล้วก็ยังมีถุงยังชีพปศุสัตว์ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นอาหาร อาหารหมาอาหารแมวที่สำเร็จรูปบรรจุ ใส่ถุง อันนี้แล้วก็นำไปมอบให้กับประชาชนที่มีความต้องการ นะหรือบางพื้นที่ที่อาจจะ รวบรวมหมาแมวที่กลายเป็นหมาจรแมวจรไปแล้วเนี่ยเพราะเจ้าของ แบบพลัดพรากกันแล้วหาไม่เจอแล้วกลายเป็นที่รับเลี้ยงหมาแมวไปโดยปริยายเนี่ยก็เอา อาหารสำเร็จรูปเหล่านี้เนี่ยไปช่วยเหลือด้วยนอกจากถุงยางชีพนอกจากถุงยางชีพปศุสัตว์แล้วก็ยังมีการลงพื้นที่ไปทำ อาหารกล่องอาหารแห้งแล้วก็มอบน้ำดื่มสะอาดให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่สี่จังหวัดคือเชียงรายพะเยาแพร่และน่าน มอบไปแล้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ ชุดนะครับอันนี้ได้ภาพรวมของกระทรวงเกษตรที่ร่วมกับมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่านะครับขณะที่หน่วยงานภายในกรมครับ โดยทางกรมส่งเสริมการเกษตรมีการไปจัดทำที่พักพิงชั่วคราวครับสำคัญมากนะโดยเฉพาะทางภาคเหนือเพราะว่าน้ำมาเร็วมาแรงบ้านเรือนพังพินาศหมดไม่มีที่จะอยู่ไม่รู้จะไปนอนที่ไหนก็พยายามช่วยกันหนึ่งในนั้นก็คือทางกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปทำที่พักพิงชั่วคราวอยู่ในพื้นที่ของทางกรมเลยนะครับเพื่อบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชนและเกษตรกรที่ประสบปัญหาจากอุทกภัยนะให้เข้ามาอยู่ได้ชั่วคราวนี่นะฮะแล้วก็ถัดมาครับเป็นหน่วยงานที่เข้าไปดูในเรื่องของการพัฒนาอาชีพด้วยคือในจังหวัดเชียงรายเนี่ย เป็นเกษตรที่สูงนะบนเขาบนดอย ก็ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมพัฒนาอาชีพการเกษตรเข้าไปสนับสนุนบุคลากรเตรียมพื้นที่พักอาศัยชั่วคราวให้กับผู้ประสบภัยนี่นะครับ ขณะที่ เมล็ดพันธุ์เนี่ยกระทรวงเกษตรนี่ฮะคือแจกให้ด้วยแจกเมล็ดพันธุ์ผักด้วยสำหรับบางพื้นที่นะที่เกษตรกรเริ่มที่จะกลับมาแล้วบิ๊กคลีนนิ่งและทำความสะอาดแล้วแล้วพื้นที่เนี่ยมีความเสี่ยงอาจจะไม่มากเท่าเชียงรายที่ดูน้ำเดี๋ยวจะมาอีกไม่มาอีกคือเริ่มกลับมาจะใช้ชีวิตตามปกติแล้วเอาเมล็ดพันธุ์ไปแจกมากมายนะครับให้กับเกษตรกรหลายหมื่นรายทั่วประเทศแล้วก็การฟื้นฟูพื้นที่หลังน้ำลดก็ต้องการเชื้อไตรโคไตรโคไตรโคเดอร์มาเชื้อรา กระทรวงเกษตรจัดเตรียมไว้ให้สำหรับเกษตรกรนะครับเงื่อนไขในการแจกเนี่ยติดตามแต่ละพื้นที่ก็แล้วกันกังวลว่าเดี๋ยวจะไม่เหมือนกันเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวสับสนแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดปรึกษาสำนักงานเกษตรประจำจังหวัดก็แล้วกันนะครับทั้งเรื่องของเมล็ดพันธุ์พืชผักแล้วก็เรื่องของเชื้อไตรโคเดอร์มานะที่จะมีการแจกนะอันนี้อ้าวกรมกรมปศุสัตว์นะครับนี่อพยพสัตว์เห็นไหมเป็นแสนตัวที่มีการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยดูแลอพยพวัวควายหมูหมากาไก่อะไรก็ตามเป็นแสนตัวที่ต้องหนีน้ำเหมือนกันนี่สัตว์ป่วยด้วยเนี่ยกรมปศุสัตว์มีความรู้มีบุคลากรมีหยูกยาเข้าไปรักษาสัตว์ให้ เจ็ดพัน กว่าตัว แล้วกรมปศุสัตว์นี่ก็เป็นกรมที่ดูแลเรื่องของ การนำพาเอาหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานเนี่ยก็ไปแจกจ่ายตามที่ต่างๆด้วยก็ หกแสน กว่ากิโลกรัมลงไปแล้ว แล้วก็เป็นอีกหนึ่งกรมที่จัดตั้งสถานที่พักพิงสัตว์ชั่วคราวด้วยเราคนเรามีที่อยู่นะสัตว์นี่ไม่ค่อยจะมีที่อยู่นี่เขาจัดเตรียมไว้สำหรับสถานที่พักพิงสัตว์ชั่วคราวนี่ปศุสัตว์นะฮะประมงครับประมงจัดชุดเฉพาะกิจขึ้นมาเข้าไปตรวจการเข้าไปดูสถานการณ์เรื่องของประมงแล้วนอกเหนือจากนั้นยังมีภารกิจในเรื่องของการนำส่งอาหารน้ำดื่มถุงยางชีพและอพยพประชาชนที่รอคอยความช่วยเหลืออยู่นะหรือแม้แต่ท่านท่านไม่รอคอยท่านบอกท่านไม่ไปจะอยู่น้ำจะมาแล้วก็มาไปเหอะจะนอนอยู่ที่นี่บางท่านเป็นอย่างนั้นคือรักบ้านก็จะเข้าไปคุยนะ เพื่อความปลอดภัยอ่ะคุณปู่คุณตาคุณยายไปเหอะไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงก่อนเนี่ยก็จะอพยพนะช่วยเจรจาช่วยคุยด้วยให้ให้ปลอดภัยนะครับเนี่ยผู้ป่วยเด็กคนชรานะครับอ้าวกรม กรมถัดมาการยางแห่งประเทศไทยนี่มอบถุงยางชีพไปแล้วแปดร้อยห้าสิบห้าถุงแล้วก็สำรวจความเสียหายจากอุทกภัยเบื้องต้นแล้วการยางเขาก็จะต้องไปรวบรวมองค์ความรู้ล่ะหลังจากที่ สวนยางนะถูกน้ำท่วมมาแล้วเนี่ยเอาว่ายังไงต่อล่ะยางป้ามยังกรีดได้ไม่ได้แช่น้ำมาสองเดือนแล้วเนี่ยเออมันจะกลายเป็นผักบุ้งแล้วนะคือ มีวิธีการดูแลยังไงนะสวนยางที่ถูกน้ำท่วมเดี๋ยวจะมีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลเหล่านี้ถึงวิธีการนะครับให้ความเสียหายนั้นน้อยที่สุดก็ไม่ทราบนะว่า มากน้อยแค่ไหนอย่างไรคงมีเงื่อนไขไม่เหมือนกันเรื่องการแช่น้ำเรื่องดงเรื่องดินเรื่องปุ๋ยนี่การยางแห่งประเทศไทยก็จะมาดูแลเกษตรกรชาวสวนยางด้วยนะครับถัดมาครับกรมฝนหลวงและการบินครับกรมฝนหลวงนี่ภารกิจสำคัญมากนะครับคือการส่งเฮลิคอปเตอร์ไปนะก่อนหน้านี้มีทางทางทหารใช่ไหมฮะทางทหารเขามี เครื่องบิน มีเฮลิคอปเตอร์นอกจากจะลำเลียงลำเลียงของลำเลียงคนไปแล้วเนี่ย ทหารยังสามารถลำเลียง เอ่อเรือ เรือเร็วที่เห็นไปวิ่งวิ่งกันเนี่ย แล้วไปรับส่งคนเนี่ย ต่างๆนั่นน่ะทหารขนไปให้จากกรุงเทพนี่กรมฝนหลวงและการบินก็เช่นเดียวกันส่งเฮลิคอปเตอร์ไป เพื่อที่จะหย่อนอาหาร คนนี่อยู่บนหลังคา น้ำล้อมรอบ ไปไหนยังไปไหนไม่ได้ยังรอคอยการอพยพอยู่นี่เฮลิคอปเตอร์เนี่ยขนอาหารไป นะหย่อนลงไป ให้คนข้างล่าง นะลำเลียงถุงยังชีพสิ่งของอาหารเครื่องดื่มไปแต่ทั้งทั้งในการไปหย่อนนะแบบนั้นก็มีเหมือนกันเคยเห็นนะฮะแล้วก็ในการเอาไปส่งนะตาม จังหวัดนะอำเภอนะในพื้นที่นี่กรมฝนหลวงและการบินนะฮะแล้วก็ทางด้านของกรมชลประทานครับก็สนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องในด้านของเครื่องมือเครื่องจักรนะแปดร้อยยี่สิบแปด หน่วยทั่วประเทศบริหารจัดการน้ำนะเป็นหน่วยงานที่สำคัญมากนะครับทำให้ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยกลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดผลกระทบจะจะน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ มวลน้ำทั้งหมดเนี่ย ทุกหยดก็ว่าได้มีที่มาแล้วก็จะมีที่ไปโดยกรมชลประทานนี่แหละจะบริหารจัดการนะครับเอาเอาเอาเท่าที่เป็นไปได้นะอาจจะมีท่วมบ้างนะบางพื้นที่คือก็จะต้อง ต้องต้องบริหารจัดการกันไปทำให้น้ำเนี่ยค่อยๆไหลไหลลงไปสู่นู่นเจ้าพระยาไหลสู่ทะเลไปนะครับหรือว่าถ้าเป็นทางภาคตะวันออกก็ก็แล้วแต่อยู่ตรงไหนจันทบุรีก็ไหลออกแม่น้ำจันทบุรีแม่น้ำตราดฉะเชิงเทราก็ไหลออกแม่น้ำบางปะกงไปอย่างเนี้ยชลประทานแต่ละที่มีบทบาทสำคัญมากนะครับก็บริหารจัดการน้ำกันอย่างเต็มที่แล้วก็เคร่งเครียดเหมือนกันนะเป็นหน่วยงานที่ทำงานยากลำบากนะเพราะว่าเวลาที่บริหารน้ำไปตรงไหนเนี่ยอาจจะไปท่วมตรงอื่นก็ลำบากใจเหมือนกันนะครับก็ แจ้งเตือนนะบอกต่อข้อมูลข่าวสารกันนะอย่างตรงไปตรงมาเพื่อให้ผลกระทบนั้นน้อยที่สุดนะครับให้กำลังใจทุกหน่วยงานนะครับนี่ก็เป็น สิ่งที่กระทรวงเกษตรนะระดมกำลังกันไปเลยไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่นะครับเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับเข้ามาคุยข่าวกันต่อครับ
ถามว่าคุ้มไหมส่งมาตราสามสิบเก้าเดือนละสี่ร้อยสามสิบสองบาทถ้าใครไม่เจอไม่ประสบกับตัวเอง ก็อาจจะ เข้าไม่ถึงอาจจะไม่รู้แต่ว่าเราอะได้ประสบกับตัวเองว่าเฮ้ย มันคุ้มกับสิทธิ์ในการรักษาเนี่ย มันคุ้มมาก
สำนักงานประกันสังคมได้เพิ่มสิทธิประโยชน์เพื่อดูแลผู้ประกันตนที่ป่วยด้วยโรคหยุดหายใจขณะหลับซึ่งเป็นโรคที่มีความผิดปกติอย่างหนึ่งของการหายใจที่เกิดขึ้นระหว่างนอนหลับและจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันและเกิดความผิดปกติอื่นๆกับร่างกายจนอาจทำให้เสียชีวิตได้ปัจจุบันสามารถเข้ารับการรักษาได้ในสถานพยาบาลตามสิทธิ์โดยการใช้เครื่องอุปกรณ์อัดอากาศขณะหายใจเข้าหรือ ซี แพป โดยเครื่อง ซี แพป เป็นวิธีการรักษาหนึ่งที่ไม่ต้องผ่าตัดแต่จะใช้วิธีการอัดอากาศขณะหายใจเข้าไปในทางเดินหายใจช่วยกระตุ้นให้เกิดรีเฟล็กซ์ทำให้ความตื่นตัวของกล้ามเนื้อในระบบทางเดินหายใจเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะการทำงานของหัวใจและความดันเลือดดีขึ้นรวมทั้งจะช่วยให้ผู้ป่วยมีอัตราการรอดชีวิตเพิ่มขึ้นอีกด้วยเช่นเดียวกับนายวงศพัฒน์ล้อสินทรัพย์อายุ สี่สิบแปด ปีเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ในเขตพื้นที่จังหวัดนนทบุรีได้รับสิทธิการรักษาที่โรงพยาบาลกรุงไทยเวสเทิร์นเพื่อรักษาอาการหยุดหายใจขณะนอนหลับ
คุณหมอก็เลยบอกว่าคุณต้องใช้เครื่อง ซี แพค นะ เราก็ตกใจเครื่อง ซี แพค มันมันมันแพงมากเลยนะแล้วอย่างเราเงี้ย จะได้เหรอหมอบอกว่าอ๋อตรงนี้ไม่ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่า ทางประกันสังคมเนี่ยเขาให้สิทธิ์ผู้ประกันตนในการใช้เครื่องนี้อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ก็เลยโล่งอกสบายใจ ในในส่วนของค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปสุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะฝากถึงผู้ประกันตนทุกท่านนะครับที่ กำลังจะออกจากงานหรือว่าออกจากงานแล้ว ภายในหกเดือนนับจากวันที่ออกจากงานนะครับผมให้ไปต่อประกันสังคมมาตราสามสิบเก้านะครับผมเพราะว่าสิทธิ์ในการรักษาสิทธิ์ในการคุ้มครองคุณเนี่ย มันดีที่สุดแล้วก็เลยได้ใช้รักษาณตอนนั้นจนถึงปัจจุบันนี้เรื่อยมาแล้วการรักษาเนี่ยรู้สึกว่าอาการดีขึ้น
ครับสำหรับนะครับผู้ประกันตนนะครับที่มีอาการที่เข้าข่ายอย่างเช่นนะครับการหยุดหายใจขณะนอนหลับนะครับนอนกรนนะครับหรือมีความง่วงขณะทำงานช่วงกลางวันนะครับ ก็สามารถมาปรึกษาครับกับคุณหมอนะครับที่โรงพยาบาล ตามสิทธิประกันสังคมได้เลยนะครับผม
พี่ครับพี่ครับพาผมไปเช็คผลโอเน็ตหน่อยนะพี่ด่วนเลย
แท็กซี่ ส่งฉันไปเช็คเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหน่อยสิ
ผมก็รีบไปเช็คเครดิตบูโรไปส่งผมหน่อย
นุ่มนุ่มช่วยพาลุงไปเช็คยอดเงินสมทบชราภาพหน่อย
เอางี้ ไปพร้อมกันหมดนี่แหละ ฮะ ไปด้วยทางรัฐ ทางรัฐ ทางรัฐ
ทางรัฐแอปพลิเคชันใหม่ที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นติดต่อหน่วยงานรัฐสะดวกปลอดภัย เชื่อมโยงบริการของภาครัฐ เร็วง่ายครบจบทุกเรื่องรัฐ ทางรัฐถึงรัฐช่องทางเดียวง่ายจบครบทุกช่วงวัย โหลดเลย
ร่วมพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชน
กลับเข้ามาอยู่กันต่อช่วงนี้กับคนคุยข่าวนะครับช่วงนี้จะให้ท่านผู้ชมติดตามอินดี้ดีกว่าเดิมต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับวันนี้เป็นตอนที่สองครับ
โชคดีนี่บักตา ที่เป็นสมาชิกกองทุนนี่
ก็ ก็ดีอยู่ละเพื่อนแต่ว่าก็ยังสงสัยอยู่ เป็นสมาชิกกองทุน แต่บ่ได้เฮ็ดประกันได้ล่ะ
สบายมากแค่เป็นสมาชิกกองทุนเขาก็มีประกันอุบัติเหตุให้อยู่แล้วดีวะ
โคตรดีเลย
เอ้ยพยาบาลครับอย่าให้อย่าเฮ็ดเบาครับ
โอ้ยอย่าเฮ็ดแห้งนะ
งดใช้แขนนี้หนึ่งเดือนนะคะ
หนึ่งเดือน
ค่ะหนึ่งเดือนค่ะ
ต้องเฮ็ดงานนะ อยากใช้แขนอยากใช้แขน ออเดอร์กับเข่ารั่วๆเลยบัดนี้ ขับรถกับขับบ่ได้ ส่งของกับส่งบ่ได้ แบกของกับบ่ได้อีก โอ้ย มาเป็นอีหยังยามนี้
บักตา เฮามาซอยโตแล้ว ตัวบ่ต้องยกเลิกออเดอร์เลยเฮามีวิธี
จะไปใส่ล่ะ
อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆอย่าปาก
อ้าวบอกก่อนว่าสิไปใส่
พาไป เงียบก่อนเงียบก่อน เฮ้ย เห็นยังบ่เพื่อน เต็มอันเนี้ยเลย
โอ้ กะหลายอีหลีเหรอเพื่อน
มาลักผักติ
อืมอย่าว่าจังสันเขาว่าเอิ้นรัก เขาเอิ้นยืม แต่บอกขึ้นเลย
บ่ขึ้นติ เออคันบ่ขึ้นก็สิเอิ้นตำรวจได้บ่นี่
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวมานี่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 เลย
มาลงวันนี้ครับมาลง
สวัสดีครับป้า ใครจะจับอ่ะจับมันผู้เดียวเลยครับ บอกตำรวจนะว่าว่ามันจับผมมามันบังคับผมมาคือกันครับแล้วมันก็เอาผมมาผู้หญิง
บักปูทรยศ
อีหยัง
วันนี้พามาลัก พามาซื้อผักเพิ่นเอาไปส่งออเดอร์ลูกค้าโตอันละ โอ้ย
มาซื้อผักติ
ครับผมมาซื้อผักครับ
คันมาซื้อผักกะจดออเดอร์มาเด้อมื้อแลงป้าสิเก็บให้
อีหลีวะครับป้า ได้เว้ยเฮ้ย ขอบคุณหลายๆครับป้า
ครับลุงขอบคุณครับพี่ไก่พี่ ครับมาเลยครับขอบมาเลยครับ
ไปแล้วเนาะ อ๋อเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ครับ เอ้า
ของเฮียของของของเฮียไหนนี่
ของเฮียนี่ของเฮียเจ็บแขนเอากัน
มันยังเพื่อนเอาจัดการเอง ออเดอร์ออเดอร์
เอาออเดอร์ครับมา
มาครับมาครับ เรียบร้อยครับ
เออ
เดี๋ยวบ้าอะไรหรอ
ฮัลโหลครับ ครับแมนครับ อีหลีบอกครับ
ยังอ่ะ
ครับได้ครับได้โอเคครับ ขอบขอบพระคุณครับครับได้ครับโทรมาได้เลยครับ อย่าฝ่าไปล้มเด้อ
เออ
มีข่าวดีกับข่าวร้าย
ข่าวดีก่อน
ข่าวดีก็คือ ปันนี่สั่งผักเขาเพิ่มเอาไปลองอีกยี่สิบมอง
ยี่สิบบอง
เออ
ดีนะ
แต่ว่าข่าวร้าย
ยังอ่ะ
เขาส่งบ่ทันแท้อะไรเพื่อน จังไหนกับบ่ทันน่ะ เอาไงดีวะ รับปากไปแล้วด้วยอ่ะ ส่งบ่ทัน ได้ดีวะ
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวห้องไปส่งเอง
โอ้ยโอ้ย โอ้ยปักเอง เออเอออันนี้ไปข้างหน้าเออโอเคเปิดเปิดเปิดเร็วเร็วเร็ว โอ้เร็วๆเพื่อนไปสามแล้วไป เออ โอเคโอเค เออ
เออเอามาอีกเลยเพื่อนเอามาอีกมาอีกมีอีกวะ
พอแล้วเอาไปก่อน
ไปก่อนวะ
เออไป
ไปได้
ย่ำไหนสิหอดวะมาแล้วมาแล้วบักเอกมาแล้วบักเอกมาแล้ว
นี่วะ
มีอีกเพื่อนไหวไหมเนาะ
ไหว
เออสบายมากสบายมากได้ยินบ่ภาษีสบายมากเพื่อนเอกไปถือไปน้ำรอบเนี่ยเออ
ไปไปไปทางไหน
ไป ไปข้างบนไปเออเออไป เยี่ยมเรือแล้วโอเค รอบนี้อีกอ้าวไป เอกเพื่อนมาพอดีไหวนะไหวนะ บ่ไหวไอ้ เยี่ยมมากเพื่อนไปต่อเลยไป
เราสตาร์ทรถติดก่อนผมว่าไหวพักก่อนเนอะ
เฮ้ย
เราต้องพักก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย เฮ้ย เออไปเลยยู่ไปไปไป
ฮะนี่นะ
ไปเลยยู่ไปเออไปไป
บ้านอยู่ไหนนะ
บ้านไม่ไงล่ะ
อ๋อ
บ้านไม่ไงล่ะ
ข้างๆนี่แม่นบ่
เออไปไป ข้างๆหมู่บ้านนี่ละไปเลยเพื่อนไปเลยเออ สุดยอดจริงๆเลยเอกเพื่อนรัก อ้าว บกครบบ่ บกครบ บ่บกครบบักเอกลืมผักครับผม โอเคเลยครับ เรียบร้อยครับผมไม่มีปัญหาครับผมโอเคครับขอบพระคุณครับผม เยี่ยมมากเลยเอกเพื่อนรัก มานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนเออเออไหวปะเนี่ย
ไหว เห็นว่าเฮาบอกแล้ว ว่าอย่าเฝ้าท่อเดี๋ยวกับพ่อโอกาสเอง
เอ้ ยขอบพระคุณมากเพื่อนรักเออเก่งอีหลีนี่ขนาดเขารับแค่ผักที่อยู่ใกล้บ้านไม่แค่หาสวนนะ เขายังมีผักรองรับเพื่อที่ส่งได้หลายขนาดนี้แล้วถ้าสมมุติว่าอนาคต เขารับผักมาเป็นร้อยๆสวนล่ะปีหน้ารับมาสามร้อยสวน โอ้โหบ่อยากสิคิดเลยอ่ะ จะเป็นจังไงวะ บ่มีอย่างดีขนาดนี้แล้วอ่ะแล้วอีกอย่างน่ะชาวบ้านน่ะยังสิบ่ต้องถือกฎราคาผักอีกโอ้โห เยี่ยมยอด
ดี ดีมากแล้วต่อไปเด้อเขาก็สิขอขึ้นทะเบียนแรงงานอิสระแบบกลุ่มได้เด้เพื่อน
เอ้ยขึ้นเห็นอย่างวะเพื่อน
โอ้เขาก็จะได้ขอรับบริการแบบกลุ่มได้ไงเขาสิสามารถออกความคิดเห็นออกเสียงแล้วก็ตั้งราคาขายได้นำเด้เพื่อน
โอ้ย
ดี
โคตรดีเอ้ยเฮ้ยข้าสั้นเขาตั้งซื้อกลุ่มว่าตาต้าผักพารวย
เออ เอาแม่งหนักเอาหนักหนึ่งสองเออไกลแล้วอีกนิดเดียวเออเออ อีกนิดเดียว เออได้ละได้ละ
เฮ้ยได้ไป
เออ
โอ้โห
เองไหน งามว่าวันนี้
ฝีมืออีหลีเพื่อนเอกบ่เคยเห็นให้ผิดหวัง เฮ้ยในที่สุดก็เสร็จสักทีกลุ่ม ตาต้าผักพารวย กลุ่มของพวกเฮาเพื่อน
เด
ขอบพระคุณนะ
ไปขอบคุณพลระบบอินดี้รีจิส ดีวะ
ดีครับผม ดีดีดีเฮ้ย
ยังนอนวะ
เตรียมพบกับระบบให้บริการแรงงานอิสระ อินดี้รีจิสเร็วๆนี้ โดยสำนักงานนโยบายแรงงานนอกระบบกระทรวงแรงงาน
วันนี้ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานโฉนดที่ดินเพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงประชา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานโฉนดที่ดินในพระปรมาภิไธยซึ่งมีที่ตั้งในกรุงเทพมหานครและส่วนภูมิภาคเพื่อใช้ประโยชน์เป็นสถานศึกษา ได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา มหาวิทยาลัยสวนดุสิต โรงเรียนราชวินิต และโรงเรียนราชวินิตมัธยม และพระราชทานโฉนดที่ดินเพื่อใช้เป็นสถานที่ราชการอีกมากมายเช่น กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น พิพิธภัณฑ์ของพระบาท